ฉันจะฆ่าให้หมดทุกคนเลย หลังจากนี้พวกเราจะทำสงครามกับวาฮัลล่า
คนในแก๊งทุกคน ล้วนพร้อมใจกันแลกชีวิตเพื่อคนอื่น
สวัสดีครับ ผมปลายพิพัฒน์บุญสิทธิเลิศนะครับ ให้เสียงเป็นพ่อหนุ่มทาเคมิจิ
เอิร์ธสรวิทย์ตรงเท่งรับบทเป็นไมกี้ครับผม
แบงค์รุจิระขจีเจริญครับ พากย์เป็นริวงูจิเคนหรือดราเคนครับ ตัวละครนี้มีนิสัยยังไงบ้างดราเคนเนี่ยเป็นคนลุยๆอ่ะแต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆเขาเนี่ยเป็นคนที่อ่อนโยนแล้วก็รักเพื่อนรักพวกพ้องครับผม
ก็มีความตั้งใจที่จะช่วยคนรักของตัวเอง อยากจะเปลี่ยนแปลงอดีตให้ได้
เหมือนชิลๆกันเองกันเองแต่ว่าก็มีความแบบรักเพื่อนมากนะครับผมแล้วก็แบบพร้อมที่จะแบบลุย
คิดว่าตัวเองมีนิสัยหรือว่าต่างจากตัวละครนี้ยังไงบ้าง ผมว่าเหมือนเยอะอยู่นะ ดูพูดแรงๆ ดูแบบลุยๆห้าวๆ แต่ว่าข้างในเนี่ยจริงๆ เป็นคนอ่อนโยน
น่าจะเหมือนตรงที่ความพยายามครับ เพราะว่าถ้าเราชอบเราตั้งใจอะไรเราก็จะทุ่มเทให้เต็มที่
ผมก็เป็นคนแบบว่าชิลๆเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
สิ่งที่ชอบที่สุดในตัวละครตัวนี้ชอบทรงผมครับ แล้วก็ชอบนิสัย
ความตั้งใจและความพยายามของเขานี่เป็นอันดับหนึ่งเลยครับ
นิสัยแล้วก็ฝีมือคือก็เป็นคนเก่งด้วยแล้วก็มีนิสัยที่ว่าพอเวลาเอาจริงอะไรเงี้ยก็แบบค่อนข้างแบบพึ่งพาได้แล้วก็เป็นคนรักเพื่อนด้วยครับ
ทรงผมของตัวละครไหนที่เห็นแล้วอยากทำตามก็ต้องดราเคนอยู่แล้วครับ อยากจะลองแบบเปิดไถเปิดข้างแล้วก็แบบโอ้สักรูปมังกรอะไรอย่างนี้เท่ดีน่าจะเท่ดีครับ
จริงๆ ถ้าเรามีเจลตอนนี้เราก็อาจจะเซตเหมือนพระเอกได้นะ ก็เสยๆแล้วค่อยมีจะงอยปลอยออกมานิดนึง
ซิยะกับจิฟูยูครับก็มีความแบบเออสองสีอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกเท่ดี
ถ้าผมได้เป็นหัวหน้าแก๊งจะตั้งชื่อแก๊งว่าอะไร ผมจะตั้งชื่อแก๊งว่า บางบัวทองมันจีไข่ครับผม <laughs> เพราะบ้านผมอยู่บางบัวทอง
แก๊งเพียไขมันครับผม มือซ้ายมือขวาใช่ไหมครับ มือซ้ายก่อนแล้วให้เป็นน้องซีโร่ข้างหลังของน้องซีโร่เราพากงานกันด้วยกันหลายเรื่องอยู่ประมาณหนึ่งแล้วก็มือขวาให้เป็นพี่ม็อกของเรานั่นเองพี่ม็อกกิติธรเพราะว่าพี่ม็อกกิติธรนี่ก็ล้มลุกคลุกคลานมาสิบกว่าปีแล้วอะไรเงี้ยครับโอ้อยากกลับไปช่วงที่ช่วงที่ตอนเด็กๆ ด้วยความที่แบบเป็นคนรักษาของได้ไม่ดีใช้คำนี้แล้วกัน มันทำให้หลาย ๆ อย่างเนี่ยหายไปอ่าไปกับช่วงน้ำท่วมบ้างคุณแม่ไม่รู้แล้วแบบบังเอิญเอาไปทิ้งเป็นอะไรที่เสียดายมากรวมถึงมังงะ
เอาตรงๆนะถ้าเลือกได้ผมจะไม่ย้อนผมขี้เกียจผมจะอยู่กับปัจจุบันครับ นี่
มาร่วมเอาใจช่วยผมทาเคมิจิในการย้อนเวลาเพื่อแก้ไขอดีตให้ได้ไปพร้อมๆกันนะครับโตเกียวรีเวนเจอร์สองฮาโลวีนสีเลือดภาคโชคชะตา
รอบพิเศษ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า มิถุนายน
รอบปกติ ยี่สิบแปด มิถุนายนในโรงภาพยนตร์